ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้บรรยากาศสวยด้วยนะคะ
ที่นี่ที่ไหนคะคุณแม่
แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่เอเชียทีคนะคะเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันแบบสบายๆใช่
คือเป็นช่วงปิดเทอมของเราเนาะเราก็มา relax กลับบ้านประเทศไทยมา relax นะคะ
relax นะคะ แต่เราก็ยังไม่ลืมที่จะออกมาพูดเกี่ยวกับ
ใช่
Med Easy ต่างๆ นานาเนาะ
ไม่ลืม
อืม วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงมหาลัยใหม่
ใช่ค่ะ
ที่แบบ ได้รองรับจากแพทยสภาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีอยู่ใน list ของแพทยสภาแล้วนะคะ
ใช่
คือปีนี้ Med Easy เราเนี่ยไม่ได้มีแค่ GCM ที่เดียวนะคะ ก็คือจะแล้วแต่ความประสงค์ของคุณลูกค้าหรือของนักศึกษาเลยว่าจะไปอยากจะเรียนที่ไหน อยากจะเรียน GCM แล้วก็ส่ง GCM ได้นะคะ หรืออยากจะเรียนมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ เช่น มหาวิทยาลัยที่กรุงมะนิลานะ เราก็มีให้เลือกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นมหาลัยที่ผ่านการรับรองจากแพทยสภาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมผ่านใหม่ๆสดๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
list รับรองยาวไปจนถึงปี 71 เลยนะคะ
อ๋อแล้วสามารถแบบสมัครกับทางเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ดำเนินการสมัครให้เลยนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เลยค่ะ เตรียมหอพักเตรียมไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกทำใบรับรองแพทยสภาช่วยดำเนินการทำให้ด้วยนะคะ
แล้วที่ใหม่ต้องใช้ NMAT ไหมคะ
ต้องใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าน้องๆต้องมีผล NMAT 40% ตุนเอาไว้ก่อนเลยนะคะ มันจะเป็นการดี ซึ่งมาติวกับเราได้ เราทำให้น้องส่งถึงฝั่งฝันแน่นอนนะคะ
อ๋อ
ใช่
แล้วมะนิลาเนี่ยมันใกล้กว่าเซบูไหมคะแม่
ใกล้กว่าถ้าบินจากไทยมีสายการบินให้บินได้มากกว่า ราคาก็ถูกกว่า
อืม
flight ก็ถี่กว่าด้วยค่ะ มีทั้งวันเลยนะคะ
อืมแล้วเรื่องแบบพวก สาธารณูปโภคอะไรพวกหอพักพวกอะไรเงี้ยเหรอคะ
ก็บอกว่ามีให้เลือกมากกว่าเซบูเพราะเป็นเมืองหลวงค่ะ
อ๋อเมืองหลวง
ก็จะเป็นแบบ แล้วก็nightlife อะไรก็ดีกว่าเซบูนะคะ ย่านช้อปปิ้งก็มีย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่มะนิลานะคะแล้วก็ยังมีย่านแบบมากาตีนะคะ แบบเหมือนนิวยอร์กเลยนะคะ
ก็คือไม่ห่างไกลจากมากาตีเนาะ
ไม่ห่างไกลจากมากาตีนะคะ
อ่าก็คือแบบมี ก็คือแบบสะดวกสบายอะค่ะเออ
ใช่ก็เหมือนกรุงเทพเหมือนเราอยู่กรุงเทพแบบนี้ค่ะ เป็นเมืองหลวง
อ๋อเป็นเมืองหลวงเลยเนาะ
ใช่
ก็มีมหาลัยที่เรายังดำเนินการให้
ใช่แล้วบอกใบ้นิดนึงนะคะ ถ้าน้องๆ Med Easy มีความประสงค์จะไปที่มะนิลา เรามีส่วนลดค่าดำเนินการ agent ให้ด้วยนะคะ
ว้ายทำไม
ส่วนลดพิเศษ
พิเศษอย่างเงี้ยแม
เพ่ราะว่าเรา free and easy อิสระไงคะ อยู่ที่มะนิลาเราสามารถจัดการอะไรให้ได้แบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกเทศนะ
ลดจริงเหรอ
อ้าวจริงสิคะ
อ๋อ อย่างนี้ต้องรีบสมัครแล้วนะคะ
ก่อนสมัครต้องแบกข้าวสารก่อนนะคะเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวช่วยเขาแบกข้าวสารก่อน
<chuckles> ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินนะคะมา
ทำงานหนักหาเงินพาน้องๆไปมะนิลา
ใช่ ก็คือ อันนี้ก็คือแสดงถึง Med Easy ที่ต้อง แบก
แบกรับภาระ
ทุกอย่างนะคะเออ
อันหนักอึ้งนะคะเหมือนรูปปั้นนี้เลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ความหวังของน้องๆนะคะ ก็อยู่บนบ่าของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออ่ะฝากฝังอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากฝังมหาลัยน้องใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เรากำลังจะดำเนินการให้เนาะ
ใช่ ไปเข้านะคะ เปิดเทอมกันยายนนี้ค่ะ deadline สมัครสิงหาคมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องทำ NMAT ไว้ก่อนนะ
อ่ะ
ยังจบไม่ได้
โอเคค่ะ 40% NMAT นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถดำเนินการสมัครได้แล้วในเดือนกุมภานะคะ
ค่ะ
สอบเดือนพฤษภานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย